สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนการแทรกวิดีโอใน PowerPoint นะคะค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็ให้เราคลิกไปที่โปรแกรม PowerPoint นะคะ ค่ะ คลิกที่ไฟล์นะคะ New Blank Presentation นะคะ ค่ะ พอเราเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ ก็ลบส่วนที่ไม่ต้องการออกไปนะคะ ค่ะ คลิกมาที่ Insert ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ วิดีโอค่ะ เราก็เลือกนะคะ เลือกที่จะเอาวิดีโอในตัวเครื่องมาลงใน PowerPoint นะคะ ก็คลิกที่ออนไลน์วิดีโอนะคะ ก็เลือกเป็นอันที่สองนะคะ วิดีโอ on my พี ซี นะคะ ค่ะ แล้วก็เลือกที่มันมีอยู่ในตัวเครื่องของเรานะคะ จะเลือกเป็นงานนำเสนอหนึ่งนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้วิดีโอเข้ามาแล้วนะคะ เราก็สามารถเปิดฟังได้ค่ะ ว่ามันเข้ามาหรือยังอะไรแบบนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ วิดีโอของเรานะคะ ก็จะเข้ามาอยู่ใน PowerPoint เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถไปทำเป็นงานนำเสนอวิดีโออะไรแบบนี้ได้นะคะ ก่อนแรกนะคะ เราต้อง ต้องบันทึกไฟล์งานไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้งานของเราหายนะคะ แล้วก็เซฟไว้ค่ะ ที่ Desktop นะคะ งานของฉันนะคะค่ะ ค่ะ พอเราสอนการแทรกวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปสอนการแทรกเสียงเข้ามาอีกนะคะ วิธีแทรกเสียงก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ ค่ะ เราก็จะมาสอนการแทรกเสียงเลยนะคะ ก็คลิกมาที่ Insert นะคะ แทรกเสียงนะคะ เราก็เลือกเสียงที่เรามีอยู่ในตัวเครื่องนะคะ แล้วก็เลือกเป็นเสียงที่มันมีให้อยู่แล้วนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ พอเราได้เสียงออกมาแล้วใช่ไหมคะ มันจะเป็นเสียงที่มีอยู่ในตัวเครื่องอยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถเปิดฟังได้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการเพิ่มขนาดเสียงนะคะ มันจะเป็นแบบค่ะมันก็จะขึ้นมาเป็นรูปลำโพงนะคะ เป็นรูปไอคอนอะไรแบบนี้ เราก็เลือกมาวางตรงไหนก็ได้ค่ะ ที่เราต้องการ แล้วเราก็สามารถเลือกกดลองเล่นดูนะคะ ค่ะ ก็จะได้เป็นเพลงแบบนี้นะคะ ค่ะ นี่ ปึ๊บ แบบนี้นะคะค่ะ ซึ่งเพลงนี้นะคะ ก็จะเป็นเพลงใช้เล่นในพื้นหลังหรือว่าแนะนำผลงานไปนะคะ อันนี้ก็จะแนะนำเป็นแบบเล่นแบบเบื้องหลังนะคะ เดี๋ยวหยุดแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ว่าให้เพลงมันดังขึ้นในวินาทีเท่าไหร่ หรือเบาขึ้นในแบบไหนนะคะ หรือสามารถตัดแต่งเสียงได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราถ้าอยากตัดแต่งเสียงนะคะ เราก็เอามาช่วงไหนนะคะ เราก็เลือกนะคะ สมมติเอาช่วงนี้ใช่ไหมคะ ช่วงประมาณนี้ พอเราได้ตามใจแล้วนะคะ เราก็คลิกโอเคค่ะ ค่ะ นี่เห็นไหม มันก็จะมีฟังก์ชันให้เลือกเริ่มเล่นเพลงอัตโนมัติก็ได้นะคะ นี่ เลือกแบบคลิกเมาส์หรือเราสั่งการอะไรก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการแทรกเสียงใน พี ซี ของเรานะคะ การแทรกเสียงก็ไม่ได้ยากแบบที่คิดนะคะ ใครที่จะลองทำก็สามารถศึกษาตามวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ